โอเคนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นวิดีโอ การประกอบของ นักศึกษาปวช3ช่างกลโรงงานนะครับกลุ่ม2นะครับ คราวนี้ครูได้ไปเขียนสปริงมาแล้ว นะครับแล้วครูก็เหลือสปริงตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวครูจะเอาสปริงมาประกอบให้พวกเราดู นะครับเมื่อ ประกอบสปริงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการเขียนสปริง ให้กับพวกเรานะครับสปริงที่เราจะมาประกอบก็คือเขียนในสภาวะที่มีการยืดตัวนะครับเพราะฉะนั้น ลองดูก่อนนะลองดูก่อนเป็นวิดีโอที่3นะครับเป็นวิดีโอที่3นะครับสำหรับงานประกอบของ3ชกกลุ่ม2นะครับโอเคครับ โอเคนะครับเรามาดูนะครับครูเขียนสปริงไว้แล้วล่ะนะครับเขียนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ครูก็จะมาประกอบให้พวกเราดูนะครับก็ไปนะครับเปิดชิ้นงานออกมาที่เรายังค้างไว้อยู่นะครับก็คืองานประกอบเราจะประกอบได้แค่นี้เสร็จเรียบร้อยที่เหลือเราจะมีสปริงนะครับ สปริงที่เราจะยึดกันก็คือสปริงอยู่ในสภาวะการยืดตัวแล้วนะครับเราก็ไป insert component นะครับ browse แปลสปริงมานะครับ สปริงครูเขียนไว้แล้ว แล้วคลิกสปริงออกมา แล้วก็มาวางประกอบตรงนี้ โอเคนะครับเมื่อได้สปริงเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เราก็มาทำการ mate นะครับอันดับแรกเราต้องเอาแกนของสปริงอันนี้ นะครับ mate นะครับ mate แกนของสปริง นะครับให้มันร่วมศูนย์กับแกนรูนี้นะครับโอเคครูก็ไปที่ mate ครับ mate โอเค เลือกที่ผิวรู โอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับไปดูที่สปริง แล้วก็ไปเลือกที่แกนของสปริงนะครับ axis ของสปริงนะครับครูปิดตรงนี้ไปเราก็มาดูนะครับ อันดับแรกเราเลือกที่ผิวของรูนะครับ เราจะให้สปริงมันร่วมศูนย์เราก็ไปดูที่สปริง เปิดสามเหลี่ยมออกมาหาแกนของสปริงหรือ axis คลิกนะครับ เครื่องหมายถูกออก โอเคนะครับ เราก็จะได้ แกนของสปริงแล้วเห็นไหมครับแกนสปริงแล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาจับสปริง นะครับ normal to นะครับตรงนี้เราลบออก โอเค เรามาดูนะครับ เรามาดูเราก็จับ สปริงช้าๆ โอเค นะครับโอเคคราวนี้เรามาดูครับ สปริงเรายังหมุนได้อยู่นะครับหมุนไปมาได้อยู่โอเคนะครับเห็นไหมครับหมุนไปหมุนมาอยู่เห็นไหมครับ สปริงเราอย่างนี้มันมองไม่เห็น ครูก็ออกจาก การประกอบไปก่อนครูก็ไปเลือกชิ้น main ชิ้น main เราอยู่ตรงนี้ เราก็ไปทำการ ทำให้มันใสซะเราก็จะมองเห็นเห็นไหมครับ คราวนี้เราก็มาดู นะครับมาดูบิด เห็นไหมครับมันยัง เดี๋ยวจะเอาเนี่ยตะขอเนี่ยเข้าไปเกี่ยวตรงนี้ นะครับ เราก็ทำการ mate ต่อนะครับ mate นะครับ mate นะครับ mate อะไรครับ mate ให้ผิวนี้ นะครับ mate ให้ผิว นี้ ขนานกับ plane ของสปริงนะครับเราก็ไปดูที่สปริงแล้วก็ดู plane ของสปริง นะครับ plane ไหนที่จะขนานก็คือ plane front เห็นไหมครับ plane front plane front parallel กันนะครับ โอเค อันนี้เราก็ออกไปก่อนโอเคนะครับไปทำเป็นทีละ step นะครับโอเคครับ โอเคบิดดู บิดดูโอเคนะครับบิดดู แล้วเราก็ มาทำการขยับ normal to นะครับ normal to แล้วก็ทำการขยับ นะครับขยับสปริงนะครับเราก็จะประมาณนี้ โอเคเนาะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ โอเคนะครับประมาณนี้ไว้สปริงเป็นตัวเกี่ยวนะครับเกี่ยวโอเคนะเราก็จะได้ประมาณนี้แหละโอเคนะครับ จริงๆแล้วสปริงตัวนี้มันจะเป็นสปริงอยู่ในสภาวะ หดตัวนะครับหดตัวโอเคเนาะ โอเคนะเราก็เขียนได้ประมาณนี้แหละคราวนี้เราก็ถามดูว่าสปริงเรายังยืดไปยังอยู่ ในแนวแกน ขยับซ้ายขวาได้เราก็ต้องมา mate ต่อนะครับวิธีการ mate ของครูนะครับครูก็จะอาจจะ mate ในลักษณะ หาระยะนะครับ หาระยะของสปริงครูดูสปริงก่อนนะครับสปริงอยู่นี่ ครูก็จะมาดู plane right ก็แล้วกันนะครับ right เลือก right นะครับเพราะ right มันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ กับผิว ผนังตรงนี้ นะครับเราก็มาดูให้มัน distance นะครับลองขยับดูให้ distance ประมาณ1มิลพอไหม เอา1มิลก็พอนะครับ ให้มันห่างกันตรงนี้1มิล โอเคนะครับให้ distance มันห่างตรงนี้กับผนังนี้1มิล นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จ นะครับ ออกนะครับ คราวนี้เรามาดูสปริงเราสปริงเราก็ ซ้ายขวาไม่ได้บิดไปมาไม่ได้แล้วโอเคแสดงว่าเราก็ประกอบเสร็จแล้ว นะครับเป็นอันว่างานชิ้นนี้เราประกอบ เสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับก็ ไปเปิด ให้มันใสขึ้นนะครับให้มัน ชัดขึ้นโอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนการเขียนสปริงในลักษณะนี้ครูจะสอนเราเขียนแค่ข้างหนึ่งส่วนอีกข้างหนึ่งให้พวกเราไปเขียนกันเองนะครับโอเคนะครับวิดีโอนี้ก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์นะครับเซฟหนึ่งครั้ง โอเคนะ